เอ้าคือบ่เคยเห็นหน้าใหญ่มาแต่ไสน้อต้นกล้าต้นกล้าถามแหน่ว่านแม่โตเฮ็ดอิหยังให้กินคือหอมแท้สอนเราเฮ็ดแหน่ได้บ่
ได้ได้มื้อวันหยุดพอดี เดี๋ยวเฮาพาเฮ็ดเอาหมู่มานำเด้อ
บ้านโตอยู่กลางบ้านแม่นบ่
แม่น
ก็สั่นเราย่างกลับนำกันเด้อต้นกล้าต้นกล้าอยู่บ่ครับ
อยู่อยู่คือใส่ชุดพร้อมแท้ฮู้อยู่บ่ว่าจะเฮ็ดหยังให้กิน
มื้อนั้นเราจะเบิ่งเห็นไกลๆแม่นซุมหน่อไม้บ่ต้นกล้า
แม่นๆโอ้สายตาโตคือดีแท้ซุปหน่อไม้มีวัตถุดิบหลักก็คือหน่อไม้กับใบยะนางมีสองอย่างนี้ล่ะที่หายากพร้อมแล้วไป
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เฮาย่างไปสองคนนี่บ่
บ่บ่เราหาสมาชิกมาเพิ่ม นี่เลยเราชื่อพัดเราเป็นอ้ายในเน็ตเราเก่งในการเก็บใบยะนาง
เราชื่อสกาย มีความสามารถ สายตาแหลมคม รับรองมื้อนี้ไปกับเราปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
ทุกคนพร้อมไปพร้อม
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วสกายออกรถเลย
จับดีๆเด้อ ดีหน่อไม้น่ะนั่นดิ
โอ้ยถึกแล้วถึกแล้วยังยัง
ยังยัง
โอ้ยถึกตัว
เร็ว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 นั่นนั่นตัวเห็นบ่นั่น
เห็น
เห็น
เห็นหยัง
ไปไหม
ไปไหม
นี่บ่แม่นใบยะนางไอ้พัดลงไปเก็บแม่
ไหม เออเออเออหมดหมดกันมาใส่นะมาใส่นะเออหมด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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเมื่อวัตถุดิบพร้อมแล้ว ขั้นตอนแรกดังไฟให้ติดก่อน เบิดที่เฮ็ดมาจำได้บ่
จำได้แล้วจำได้ดีเลยล่ะ
เดี๋ยวหาไผลูก เพิ่นย้ายไปกรุงเทพแล้วตั่วลูก
ไผบ่บอกบ่กล่าวกันเลยเนาะต้นกล้า
พอจากกันมื้อนี้ มื้อหน้าก็จากกันคือเก่า ให้เมนูอาหารนี้แทนความคิดฮอดของเราเด้อ